เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งจุดที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน เพราะว่าจุดจุดนี้มันมีคลิปภาพออกมากลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเลยค่ะ เป็นภาพของหน่วยซีลค่ะ ที่เป็นไวรัลเพราะอะไรรู้ไหมคะเอ็นดูเด็กน้อย ทารกอายุเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ คือที่ที่คนชื่นชมคือเด็กเนี่ยน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพก่อน
ดันดันดันมาดันมา ดันมา เอาเลยเอาเลย ยกยกมาพี่พี่ถ่ายอยู่ ยกมา โอเคมา เดี๋ยวรับเลย
ฮะที่ผู้คนชื่นชอบแล้วน่าทึ่งคือ น้องหนูน้อยคนนี้เนี่ยไม่ร้องสักแอ่งเลยฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะหลับปุ๋ยฮะ
ค่ะ เออ
ฮะ
ท่ามกลางความมืดที่เราเห็นกันเหมือนจะไม่มีอะไร เหมือนมีกระแสน้ำดำๆอยู่ลิบๆ
ฮะ
แต่นั่นก็คือการเข้าถึงการช่วยเหลือของหน่วยซิล หน่วยซิลนี้เป็นกำลังพลกองทัพเรือชุดปฏิบัติการพิเศษที่เขาไปให้ความช่วยเหลือ เด็กทารกคนนี้
คุณแม่เอาเอาหมวกผม
อายุเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นค่ะ และเขาไม่ได้ช่วยแค่เด็กทารกคนนี้นะคะ
เนี่ยครับถือถือถือให้ผมนะครับ
ยังมีผู้หญิงและคนชราด้วย
เนี่ยต้องถือหมวก
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก็มีการนำภาพนี้ออกมาเผยแพร่ให้เราได้เห็นกันค่ะ
คือขณะที่เพจของเสียงทหารเรือเนี่ยเขาโพสต์ภาพที่หน่วยซิลเนี่ยใช้หมวกบังลมนะครับ
น้องจะต้องไปซิ่งแล้ว
แล้วหนูน้อยนี่ก็ปลอดภัยนะครับพี่กบก็มาช่วยแล้วหมวกใบนี้จะเป็นตัวแทนให้เจ้าปลอดภัยเป็นหมวกกบน้อยและเด็กเนี่ยก็ไม่ร้องนะฮะเมื่อกี้จะสังเกตว่าเราได้ยินเสียงน้ำเสียงเจ้าหน้าที่แต่ไม่มีเสียงเด็กร้องเลยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
เขาพยายามจะให้เราได้เห็นนะคะว่า หน่วยซิลเนี่ยเข้าไปอุปกรณ์ต่างๆเขาก็อาจจะไม่ได้มีมากมายคือไม่ได้มีผ้าห่มผ้าอ้อมที่จะไปหุ้มตัวหนูน้อยนี่ได้
ครับ ครับ
นะคะ แต่อย่างน้อยหมวกเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาสวมไปตอนที่เขากำลังจะไปทำงานเนี่ย เนี่ยหมวกใบเนี้ยสามารถให้ความอบอุ่นทารกน้อยคนนี้ได้
ครับกองทัพเรือนอกจากจะส่งหน่วยซิลล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยยังส่งเรื่องอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์หนักนะโดยเฉพาะรถสะเทินน้ำสะเทินบกรถดันน้ำเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะถึงแล้วล่ะเพราะว่าส่งเคลื่อนตัวไปตั้งแต่เมื่อเช้าละ
ค่ะ